สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเพิ่งได้ของมานะคะนี่เรากำลังจะ กำลังจะเทส อุปกรณ์ ตัวนี้ k35 นะคะ เป็นตัวไมค์ที่สั่งซื้อจากร้านใน Shopee นะคะ นี่ได้มาแล้ว ตอนแรกอะสั่งเป็นแบบ ตัวหัวที่มันเป็น แบบ Type C ตัวนี้ ตอนแรกเห็นในรูปไม่มีความรู้ว่ามันเข้ากับโทรศัพท์ซัมซุงได้ ปรากฏว่าไม่ใช่ ก็เลย แจ้งไปที่ร้านว่าไม่สามารถ เสียบเข้ากับเครื่องของเราได้นะคะ ทางร้านก็ใจดีบอกว่าสามารถเปลี่ยนได้นะ นี่แค่ส่งกลับไปที่ร้าน แล้วก็ เพิ่มตังค์อีกนิดนึงให้เท่ากับราคาของตัวนี้ แล้วทางร้านก็จัดส่งกลับมาให้ ภายในเวลาอันรวดเร็วเห็นไหมใช้งานได้ด้วย คือ อันนี้สั่งเป็นแบบสอง สองไมค์นะคะ อีกไมค์หนึ่งกำลัง ติดอยู่ที่ตัวอยู่นะคะกำลังใช้งาน นี่แล้วเขาก็แถมสายนี้สายชาร์จมาให้ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีหัวชาร์จอยู่ ที่การเสียบ เสียบแล้วก็ต้องชาร์จไฟเนาะ แน่ นี่ค่ะ เสียบแล้วก็ชาร์จไฟ พอชาร์จเสร็จแล้วก็แงะแงะดึงออกนิดนึงอืม โอเค เดี๋ยว จะลอง test ดูนะคะว่า สามารถใช้งานจริงได้หรือเปล่า แล้วเสียงเนี่ยคมชัดตัดเสียงภายนอกได้จริงไหม คือราคาเนี่ยไม่แพงนะคะ อยู่ที่สามร้อย สามร้อยกว่าบาท แต่รวมๆแล้วก็คือ สี่ร้อย สี่ร้อยนิดๆ รวมค่าขนส่งด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ